ค่ะพบกับสาวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้เรามารีวิวรถนอกสถานที่กันนะคะ ตรงนี้ก็คือกำลังจะไปส่งมอบไปกับลูกค้าก็เลยแวะรีวิวก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เรามาพบกับตัว Everest Sport นะคะ รุ่น ตัวสปอร์ตราคาอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ กับชุดแต่ง Victor ที่สาวติดให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า Mustang ให้กับลูกค้านะคะ นี่ลูกค้าเลือกมานะคะเนี่ยค่ะ นี่แล้วก็มีไฟ 3 จุดตรงนี้นะคะ ก็รับกับตัวรถนะคะ ดูรถ สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงตัวนี้จะเป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ เป็นอะคริลิกนะคะ ซึ่งตัวนี้มาจากโรงงานของเดิมอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง โรงงานได้ติดตั้งมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่สาวเพิ่มเติมให้ก็คืออัปเกรดตัวไฟหน้านะคะ เป็นโคมเดิมตัวนี้ที่สาวทำให้ก็คืออัปเกรดเพิ่มก็คือใส่ไฟวงแหวนตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เพิ่มไฟ Mustang 3ขีดนะคะ แล้วก็ตัวไฟ daytime นะคะ เป็นไฟวิ่งนะคะ ตัวนี้สาวเพิ่มให้เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถให้ดูสวยเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือเป็นครอบ เนี่ยค่ะ ครอบเป็นแบบดำเงานะคะ ครอบไฟหน้าให้เพิ่มอีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่ง Victor นะคะ ที่สาวเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นชุดแต่ง Victor นะคะ นี่หล่อเหลาเลยนะคะสำหรับตัวนี้คือเป็นของแท้จากโรงงานนะคะ ก็เป็นสีบรอนซ์เข้ากับตัวรถก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะมีคำว่า Victor นะคะอยู่นะคะ ของแท้ค่อนข้างจะพรีเมียมเลยตัวนี้ค่ะ คือดูสปอร์ตดูเท่หล่อมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ ดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นชุดแต่งนะคะ เป็นคิ้วล้อซึ่งมากับตัวชุดแต่ง Victor อยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะจะเป็นคิ้วล้อแบบแนบนะคะ ซึ่งจะเข้ากันพอดีเป๊ะกับตัวรถเลยนะคะ ก็ดูสปอร์ตดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้ ส่วนยางนะคะและแม็กเนี่ยค่ะเป็นขอบ 20 นะคะ ตัวนี้คือลูกค้าเป็นแม็กเดิมเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นขอบ 20 ยาง 265 50 R20 นะคะ แล้วก็เป็นแม็กเดิม ซึ่งของ Everest Sport ก็คือเป็นพ่นดำเงาอยู่แล้วนะคะ ก็ หล่อเหลาอยู่แล้วนะคะสำหรับยางแล้วก็ ที่ทางฟอร์ดให้มาก็ดีอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ลูกค้าไม่เปลี่ยนนะคะ ยางใช้ยางเดิมเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนคิ้วนะคะ แก้มข้างนะคะ ซึ่งตัวนี้คือเขาพ่นมาจากโรงงานเลย แก้มข้างแล้วก็กระจกหูช้างก็พ่นมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ของเดิมที่ทาง ชุดแต่งที่มากับตัวรถอยู่แล้วจากโรงงานเลยนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ที่บันไดข้างนะคะบันไดข้างก็จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะถ้าเป็นตัว Everest Sport ก็คือจะเขียนว่าจะมีสติ๊กเกอร์นะคะ wrap สติ๊กเกอร์คำว่าสปอร์ตอยู่ด้านข้างนะคะแล้วก็ที่สาวเพิ่มเติมให้ก็คือจะเป็นครอบมือจับนะคะแล้วก็รองเบ้ามือจับตัวนี้คือช่วยเรื่อง กันรอยได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็ที่สาวเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นกันสาดนะคะ แล้วก็ส่วนราวหลังคาตัวนี้ราวหลังคาก็คือมากับโรงงานเลยนะคะถ้าเป็น Everest Sport ก็คือราวหลังคาจะเป็นสีดำเงานะคะก็สวยหล่อมากๆนะคะตัวนี้สาวติดฟิล์มให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ บานหน้า60รอบคัน80ก็กำลังดีหล่อเหลานะคะไม่ได้ดำมากแต่ว่านั่งภายในก็ช่วยเรื่องแสง UV ได้ประมาณ 80-90% นะคะก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวไฟท้ายกันบ้างนะคะ ไฟท้ายตัวนี้ลูกค้าอยากแบบแนวออกสปอร์ตออกเท่หน่อยนะคะตัวนี้คือลูกค้าใช้ไฟท้ายขอเป็นแบบไฟท้าย GLC นะคะตัวนี้เป็นโคมดำไฟท้าย GLC คือลูกค้าเลือกได้นะคะเป็นโคมทับทิมสีแดงหรือว่าเป็นโคมดำตัวนี้ลูกค้าอยากออกแนวสปอร์ตนะคะก็ แต่งซิ่งนิดนึงก็จะเป็นโคม GLC ดำนะคะตัวนี้ นี่ค่ะก็คือจะมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะเป็นไฟเดย์วิ่งนะเป็นไฟวิ่งตอนกลางวันนะคะนี่เวลาเราเปิดไฟซ้ายมันก็จะกระพริบกระพริบให้เราด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวสาวจะไป ลองเหยียบเบรกให้ลูกค้าดูอีกทีนึงนะคะแล้วก็ส่วนกันชนท้ายนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นกันชนท้ายของ Victor ซึ่งมาเป็นชุดแต่ง Victor เลยนะคะจะมีคำว่า Victor อยู่นี้นะคะ งานค่อนข้างหรูหราพรีเมียมมากนะคะรับรองได้แต่ท่อตัวนี้คือจะเป็นท่อหลอกนะคะไม่ได้ใช้ได้จริงเป็นท่อหลอกเพราะท่อจริงจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะนี่ค่ะ นะคะก็ หล่อมากๆเลยเดี๋ยวสาวไปเปิดไฟท้ายให้ดูนะคะ ดูไฟท้ายแล้วหล่อไหมคะลูกค้า เพราะตัวนี้ไฟท้ายก็แล้วก็ตัวไฟคาดท้ายก็จะเป็น2 step เวลาเราเหยียบเบรกนะคะ ก็คือมันก็จะเป็นไฟสีแดงนะคะแล้วเวลาถอยจะเป็นสีขาวนะคะจะเป็น2 step ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวสาวเปิดภายในให้ดูนะคะ กุญแจอยู่หน้ารถนะคะ ก็เลยไม่ได้เตะเปิดให้ดู เดี๋ยวดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้เตรียมพร้อมจะส่งมอบนะคะ ก็ภายในก็จะเรียบร้อยเลย ตัวนี้ก็คือ ภายในสาวปูเป็นพรม 5D ให้นะคะสำหรับลูกค้า เลือกสีได้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกสีน้ำตาลเดินด้ายทองนะคะ สวยงามหรูหราดูแลง่ายนะคะ เราให้ลูกค้าเลือกได้เลย ตัวนี้คือพับเบาะเรียบได้ถึงข้างหน้าเลย แล้วก็ลูกค้าสามารถ บรรทุกได้ถึง 900 กิโลนะคะเผื่อลูกค้ามีบรรทุกของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถบรรทุกได้ถึง 900 กิโลเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ดูหรูหรามากเลยนะคะ ข้างในดูแลง่ายนะคะ นี่ค่ะ หล่อสุดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาดู ภายในกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ภายในถ้าเป็นตัว Everest Sport นะคะ ภายในก็หรูหราเทียบเท่ากับตัว Titanium Plus นะคะ ก็คือด้านข้างตัวนี้เป็นแผงประตูข้างก็จะเป็นหนังเดินด้ายสีน้ำเงินนะคะสำหรับรุ่น Everest Sport เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเลือกพรมเนี่ยค่ะเป็นสีน้ำตาลก็ดูแลง่ายนะคะ ตัวนี้คือปูให้ถึงด้านหน้าด้านหลังเลย เป็นพรม 9D นะคะตัวนี้ แล้วก็ภายในแผงคอนโซลนะคะพวงมาลัยไฟฟ้าก็จะเป็น เดินเป็นหนังเดินด้ายสีน้ำเงินนะคะเนี่ยค่ะ ตรงคอนโซลก็เหมือนกันค่ะ ก็จะเดินด้ายสีน้ำเงินเหมือนกันค่ะ หล่อพรีเมียมมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นแผงด้านหน้าใกล้ๆกับตัวหน้าจอนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน Deep Crystal Blue นะคะ หล่อมากๆ เฉพาะรุ่น Everest Sport เท่านั้นนะคะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นสีนี้ ถ้ารุ่นอื่นทั่วไปก็จะเป็นออกสีเงินนะคะ ตรงแผงคอนโซลนะคะ เนี่ยค่ะ กุญแจเป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ ก็สามารถ ป้องกันการโจรกรรมได้ด้วยนะคะสำหรับกุญแจนี้ก็คือมันจะมีชิปอัจฉริยะอยู่ข้างในนะคะ สมมุติว่าลูกค้าทำกุญแจหายนะคะ ก็ เขาเอาไปปั๊มได้ แต่ไม่สามารถสตาร์ทรถได้ เพราะว่ามันจะมีรหัสอยู่ข้างในนะคะ เราต้องลงรหัสใหม่นะคะ ตัวนี้ กุญแจสวยงามหรูหราเหมือนรถเบนซ์เลย นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวไฟนะคะเนี่ยปุ่มไฟตัวนี้ก็คือเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้ไฟก็ ลูกค้าก็ใช้งานได้ง่ายนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ แผงหน้าจอก็เหมือนกัน หรูหราพรีเมียมนะคะนั่งได้สบายเป็นรถ SUV ที่ขายดีที่สุดแล้วก็ราคาค่อนข้างจะ safe นะคะประหยัด นะคะตัวนี้แต่ว่าออปชั่นก็ ใกล้เคียงนะคะใกล้เคียงกับตัวไทเทเนียมพลัสนะคะ นี่ค่ะดูภายในนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวสาวจะเอาเบาะขึ้นให้ดูนะคะ เนี่ยพับเบาะคือมันจะสามารถพับได้นะคะตัวนี้แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีสมาชิกไปด้วยหลายคนเราก็สามารถนั่งได้7ที่นั่งคือนั่งได้จริงๆนะคะตัวนี้ถ้าพับเบาะขึ้น นี่ค่ะก็แค่ง้างตรงนี้นะคะก็ยกขึ้นได้แล้วค่ะไม่ยากนะคะนี่ค่ะ อึ๊บนี่แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราจะเลื่อนขึ้นด้านหลังนะคะเราก็เลื่อน2อัน เนี่ยคือพับลง เนี่ยคือพับลงพับง่ายค่ะไม่ยากนะคะใช้มือพับแต่ถ้าเลื่อนขึ้นด้านหน้าด้านหลังเราก็เลื่อนได้พับเรียบได้ถึงด้านหน้าเลยบรรทุกของได้900กิโลบรรทุกได้จริงๆนะคะตัวนี้ รับรองได้แล้วก็ด้านหลังจะมี เนี่ย ISOFIX ก็คือที่ล็อกเด็ก นะคะ ขึ้นนั่ง เดี๋ยวสาวลองขึ้นนั่งให้ดูนะคะ นั่งได้จริง เดี๋ยวสาวลองขึ้นด้านหลังให้ดูนะคะว่าตัวเท่าสาวเนี่ยนั่งข้างหลังเลยนั่งได้สบายไหมนะคะ เนี่ยหาง่ายๆวิธีง่ายๆก็คือแค่ พับเบาะเอนลงมาอย่างนี้นะคะก็คือปรับข้างบนแล้วก็เลื่อน ไม่ได้ยากเลยนะคะเลื่อนมาแล้วเดี๋ยวสาวขึ้นไปนั่งให้ดูนะคะว่าตัวขนาดนี้นั่งข้างหลังแล้วสบายไหมลูกค้าบางท่านแบบเป็นห่วงว่านั่งข้างหลังจะไม่สบาย นั่งได้สบายเดี๋ยวลองขึ้นให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นั่งสบาย นะคะพร้อมมีแก้วน้ำตรงนี้นะคะแล้วก็แอร์นะคะด้านหลังตอนหลังก็คือแอร์เย็นทั่วถึงนะคะเพราะว่ามันจะมีแอร์ด้านหลังด้วย3ตอนเลยเราไม่ต้องมารอเฉพาะแอร์ข้างหน้าบางยี่ห้อคือมีเฉพาะแอร์ตอนหน้าก็คือรับ ด้านหลังก็คือไม่ถึงนะคะแต่ตัวนี้คือเรานั่งสบายแอร์ด้านหลังก็ผู้โดยสารก็นั่งสบายนะคะตรงนี้ก็เป็นส่วนตัวมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ค่อนข้างจะสบายนะคะก็นั่งได้คือ7ที่นั่งก็คือสามารถนั่งได้จริงทุกที่นั่งนะคะ เนี่ยค่ะไม่จำเป็นว่าต้องว่าเป็นเด็กแล้วถึงนั่งได้นะคะผู้ใหญ่อย่างสาวก็นั่งได้เลยนั่งสบายแล้วก็ขึ้นลงก็สะดวกเนี่ยเราก็ลงจับตรงนี้ปุ๊บ ลงมาปุ๊บ เนี่ยเป็นไงคะ นั่งได้สบายอยู่ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว Everest Sport เองก็คือเป็นราคา safe นะคะ ตอนนี้ก็คือช่วงปลายปีโค้งสุดท้ายของไตรมาสนี้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหารถครอบครัว SUV ดีๆ สักคันหนึ่งนะคะ ก็โทรหาสาวได้เลยค่ะที่เบอร์ 0859017092 หรือ add ไลน์ ID ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ เข้าไปกดติดตามช่องสาว Ford Promotion ให้ด้วยนะคะ เป็นช่อง YouTube ของสาวนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนอยากได้รุ่นอะไรก็ติดต่อหามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย